อะไรครับ อันนี้นะครับกะละแมครับกะละแมหวาน
โอ้ขายได้เยอะจังดีมากดีมากลูก
จิ้มโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหล
การแบ่งสัดส่วนพื้นที่ตามโครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกัน ก็คือ 30 30 30 แล้วก็ 10 30 แรกนี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้เป็นส่วนของสระกักเก็บน้ำ30 ที่ 2 ก็จะเป็น ส่วนนี้เป็นพื้นที่สำหรับทำนาปลูกข้าว และ 30 ที่ 3 ก็จะเป็น ส่วนพื้นที่ด้านการเกษตรที่เหมาะสม ก็เป็นการปลูก ไม้ผลนะคะ ส่วน
อ๋อก็จะปลูกได้นะคะเพราะว่า
10% สุดท้ายนี่ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของการ
ในหลวงท่านเนี่ย อ่ะพ่อสวัสดีครับ
โอ้ชีพเหรอเข้ามาข้างในดิลูกนะแล้วมุกล่ะ
มุก
นั่งนี่ลูก
ก็
ดีใจที่มา
มุก ไม่ได้มาหาพ่อเหรอ
ไม่ได้มาหรอก มีอะไรกันนะลูก
แต่พ่อ ไอ้ หมูแผ่นที่ศูนย์ผมเนี่ยนะมัน ไม่อร่อยเหมือนหมูแผ่นของพ่อ พ่อบอกสูตรสัดส่วนของพ่อให้ฟังหน่อยได้ไหม
ว่าพ่อจะไปรู้ได้ไง พอทำหมูแผ่นมันตั้งแต่หนุ่มจนแก่เลยนะ พ่อก็กะกะเอาอะ
กะเอา อะไรพ่ออย่างนี้ถ้าพ่อไม่ได้ทำถ้าคนอื่นทำมันก็ไม่อร่อยเหมือนที่พ่อทำมันเนี่ย
ก็ไอ้น้อยไอ้เพนมันยังทำได้เลยลูก
ก็ตอนน้อยเพนทำนะพ่อคุมอยู่ทุกครั้งเนี่ยนะ
เป็นเจ้าของศูนย์หมูแผ่นใหญ่โตแล้วจะทำหมูแผ่นไม่เป็นเว้ย
เป็นครับพ่อเป็น ทำเป็นไม่ใช่ไม่เป็นเพียงแต่ว่ามัน ไม่เหมือนสูตรดั้งเดิมของพ่อเท่านั้นเองพ่อผมกำลังจะเปิดโรงงานกำลังจะผลิตเป็นอุตสาหกรรมนะเราต้องมีสัดส่วนที่แน่นอนพ่อเข้าใจไหมฮะ
แต่ถ้ามี สูตรสำเร็จอย่างนั้นเนี่ยนะ คนมันก็จะปลอมง่าย ก็ลูกก็ ระแวงคนปลอมอยู่ไม่ใช่หรือจ๊ะ
นะพ่อรับรองผมจะจัดการหาทางที่ไม่มีใครมาปลอมไม่มีใครมาเลียนแบบผมได้
จะติดบอที่ซองหมูแผ่นยังไง
นะพ่อนะผมมีวิธีของผมนะพ่อก็
เออ อ้าว นี่ก็แล้วกันนะไอ้หมูแผ่นเนี่ย มันอร่อยอยู่ที่ย่างสดๆแล้วกินร้อนๆลูก จะไป ทำแห้งใส่ห่ออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีรสชาติอะไร จะบอกให้ว่า จะทำเยอะๆอย่างนั้นเนี่ยนะ มันต้อง หั่นให้มันบางๆ แล้วเวลาทำแห้งใส่ห่อไว้ พอคิดว่ามันพอไปไหว จะหั่นหนาๆแบบย่างสดๆที่ร้านเราทำเนี่ยนะ คงจะทำไม่ได้หรอกลูก
พ่อ เอาใหม่อีกทีพี่เอาใหม่อีกทีไอ้น้องไปหากระดาษปากกาเอาเหมือนเมื่อกี้นะอีกที
เออ
มาจะจบแล้ว
นี่ทุก
ผักเขียวเชียว
เรียบร้อย สวยงามไปได้ไอ้เดี๋ยวฝากหมวกไปด้วย
อ้าว
เป็นยังไงงู
นี่สุฉันมาสระบุรีต้องเป็นร้อยเป็นพันครั้งนะฉันเพิ่งเห็นนะมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่เธอไม่เคยได้ยินโครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงเลยหรือไงจ๊ะ
ก็เคยอยู่แต่ก็ ไม่คิดนะว่าจะมีอะไรมากมายขนาดเนี้ย
<laughs> ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ จุดสำคัญของโครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงเนี่ยนะอยู่ที่การมีสระน้ำเอาไว้กักเก็บน้ำไว้ให้พืชในยามที่พืชต้องการน่ะ
อ๋อเหรอ
นี่
แล้วไงต่อ
อ้าวลูกเมื่อก่อนนะก่อนที่จะมีโครงการเนี้ยเกษตรกรที่เนี่ยเขาทำนาปลูกข้าวได้ ในปีที่ฝนดีเลยเนี่ยนะก็จะได้ข้าวประมาณ30ถังต่อไร่แต่ถ้าปีไหนแห้งแล้งเลยเนี่ยนะก็จะได้แค่ประมาณ10กว่าถังต่อไร่เท่านั้นเองอะ แต่ว่าพอเริ่มโครงการทฤษฎีใหม่เนี่ยแล้วนะผลผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นได้ข้าวจาก ปีละประมาณ30กว่าถังต่อไร่เป็น40ถึง50แล้วก็สูงสุดเนี่ยนะ60ถังต่อไร่เลยแหละ
เฮ้ยชีพ หรือไม่สนใจเรื่องที่ดินมั้งเฮ้ยกำลังบูมๆนะดีกว่าเอาเงินใส่แบงค์ไว้เฉยๆนะ ฮะ
ไม่ไหวแล้วเฮียเรื่องที่ดินผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ
ไม่ซื้อไปขายไปเดี๋ยวมันถนัดเอง
นี่ไอ้เรื่องพวกนี้ผมว่าอย่าไปยุ่งกันดีกว่านะมันบูมสักพักเท่านั้นน่ะใช่ไหม
ลือเป็นหมอดูไงว่าเที่ยวรู้ว่า <laughs> ตอนนั้นจะบูมเท่านั้นเท่านี้มันแม่
นี่เฮียไอ้วิชาเศรษฐศาสตร์ที่เฮียส่งผมไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเนี่ยนะมันก็เหมือนวิชา หมอดูเศรษฐกิจเท่านั้นเองนะแต่มันมีเหตุผลกว่าตรงที่มัน
โอ้ เฮียบอกให้ทำอะไรนะหรือทำเลยเกิดอะไรขึ้นเฮียรับผิดชอบเองฮะ อาชีพ ใช่ไหม ไม่ฟังผู้ใหญ่ ลือนะถ้ามัวเชื่ออาชัยนะหรือจะเสียโอกาสนะโรงงานลือเนี่ย ต้องขยายได้แล้ว เห็นเด็กที่ห้างบอกส่งของไม่เคยตามออเดอร์เลยฮะ
โธ่เฮียมันก็มีแค่นั้นมันก็แบ่งๆกันไปสิ
นะขยายเต็มระบบไปเลยโรงงานนะ ส่งออก ตลาดหลักทรัพย์ รวยไม่รู้เรื่อง
บ้านกินพืชบ้างกินพืชแล้วก็มาเลี้ยงกันที่บอกให้เลี้ยงปลากินพืชนี่ก็เพราะว่า มันจะได้ ประหยัด เราไม่ต้องหาอาหารมาให้มันกินโดยเฉพาะ เวลาเราปลูกพืชปลูกผักอะไรเงี้ยผักเหลือๆเงี้ยเราก็เอาโยนมาให้มันกินไปแล้วปลาที่เราได้มาเนี่ยเราก็เอาไปกินเองมั่งไปทำอะไรกินเองถ้ามันเหลือเงี้ยเราก็สามารถเอาไปขายได้อีกด้วยเป็นรายได้ได้อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะน่าสนใจใช่ไหม